เกษตรร่ำรวย ช่วงสุดยอดคนเกษตร สนับสนุนโดยอามิแนกชนิดเม็ด เอนไซม์ชนิดเม็ด เพื่อการจัดการโครงสร้างพืชและธาตุอาหารในดิน
เราจะมากันที่บ้านสามแยก ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาดูเกษตรกรท่านหนึ่งที่เขาประสบปัญหาเกี่ยวกับดินนะคะ ดินไม่ดีแล้วก็ทำผักเอาไว้แล้วมันได้ผลไม่ดีเท่าที่ควร เขามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อมังกรงาเนียมครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ 44/2 หมู่ 1แสนตอ อำเภอขาณุ จังหวัดกำแพงเพชร
อ๋อ เอาอยู่ค่ะหนูทำไมมาทำเกษตรที่นี่อะคะ
คือผมมาเช่าเดิมทีสวนเนี้ย
จ้ะ
เขา ปล่อยร้างแล้ว
อ๋อ
ผมก็เลยมาเช่าเขาทำฟัก
อ๋อจ้ะ
ทำฟักเสร็จไปขาวเก็บเกี่ยวไปแล้ว
อืม
คราวนี้สัญญามันก็ใกล้จะหมดผมก็ไม่รู้จะลงอะไรไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยหันมาปลูกถั่วฝักยาวดู
อืม ค่ะ จากสภาพเดิมที่เราจะลงปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยค่ะ ปลูก ลงไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะคะถั่วเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกเลย ตอนได้ประมาณหลังจากหยอดมาประมาณสัก10 วัน
ค่ะ
มันไม่เติบโตไปยังไงเลยต้นก็เล็กๆใบก็เล็กๆอยู่อย่างเงี้ยแกนๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม แกนๆนะ หยิกไหม
หยิก
หยิกด้วย
นะครับก็ได้แนะนำจากนักวิชาการเกษตรนี่แหละ
อืม อือฮึ
ให้ พรวนดินปรับปรุงดินดูบ้าง
อ่าจ้ะ
หลังจากนั้นผมก็ลองทดลองดูทำ
แล้วทีนี้ว่าจากสภาพที่ถั่วมันทั้งแกลนใบก็เล็กใบก็หยิกอะนะต้นก็ไม่โตใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติถ้าอายุแค่นั้นมันจะประมาณไหนแล้วอะคะ
มันจะต้องประมาณ ร่วมๆคือร่วมๆขนาดนี้แหละประมาณนี้นะ
อืมประมาณนี้นะ
เริ่มจะทอดยอดแล้วนะประมาณ10 กว่าวันนี่ก็เริ่มจะทอดยอดแล้ว
เหรอ โอ้โหถ้าเราเห็นสภาพถั่วอย่างนั้นนี่ถ้าโดยปกติมันจะเป็นไงคะคุณอา
ก็เสร็จสภาพอย่างนั้นก็เตรียมล่องแตงได้เพราะว่าขาดทุนเห็นเห็นแน่
<laughs> โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ล่องแตงแน่ขาดทุนเห็นเห็นเลย
โอ้ แล้วลุงมีวิธีการแก้ปัญหายังไงอะคะ
ก็หลังจากพรวนดินปุ๊บ
อืม
ผมก็ได้รับความรู้จากเกษตร อาสานี่นะ
ค่ะ
มาแนะนำให้ใช้อันมีแม็กนี่
อ๋อเขามาแนะนำให้ใช้อ
ก็
นิแม็กแล้วรู้จักกับอะมิแนกได้ยังไงอะคะ
ก็ดูจากซีดีของพี่บุญล้อมที่เขาทำ ถั่วฝักยาวประสบความสำเร็จเนี่ยก็มาศึกษาดูแต่ก็น่าจะลองใช้ดูยังไงของเรามันจะตามเขาไม่ทันแน่
อ๋อ อือฮึ ดูแล้วคือมันแย่แล้วต้องหาอะไรช่วยว่างั้นเถอะ
ครับ ต้องหาตัวช่วยแล้ว
อ๋อค่ะแล้วก็เอาอะมิแนกมาทดลองใช้เนี่ยคุณลุงใช้อัตราส่วนยังไงคะ
สองอย่างนี่อย่างละ5 ซีซี
ค่ะ
มาคนให้เข้าฟัน
จ้ะ
และค่อยไปผสมกับน้ำต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
แล้วก็ฉีดพ่นได้เลย
อ๋อ ฉีดพ่นทางใบ
บวกกับยาฆ่าแมลงตัวไหนก็ได้
คือเราก็ประหยัดแรงงานประหยัดเวลาลงไปเนาะ
ครับ ประหยัดเวลาลงไปเยอะ
แล้วฉีดพ่นไปแล้วมันมีความแตกต่างหรือมันมีสภาพเป็นไงบ้างถั่วเรา
คือใบมันจะเริ่มเป็นมันแล้วก็จะเริ่มขยายใหญ่
อืม
พอครั้งที่สองก็เห็นว่าโอ้ไปแน่ไม่อยู่กับที่แน่เพราะว่ามันดีขึ้นนะ
ค่ะแล้วที่มันเป็นเนี่ยที่อาการทั้งใบหยิกทั้งต้นแกลนเนี่ยมันเป็นทั้งแปลงเลยปะคะ
เป็นทั้งแปลงครับเพราะว่า
เหรอ หมดแปลงเลย
ถ้าหมดแปลงเพราะดินที่นี่ก็บอกไว้แล้วว่าดินมันเค็มเป็นดินเค็ม
อืม
ได้ไอ้มีแม็กตัวนี้มาช่วยดีขึ้นมาทั้งแปลง
อ๋อดีขึ้นมานี่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ไม่ใช่เป็นหย่อมๆนะ
ไม่จะเป็นหย่อมๆก็ดูถ่ายภาพดูก็ได้นะครับ
คือท้าพิสูจน์ได้เลยว่า
ถ้าพิสูจน์ได้เลย
ทั้งแปลงจริงๆแล้วก็สำหรับตอนที่ซื้อเนี่ย
ครับ
ถามนิดนึงว่าตอนนั้นทราบราคาไหมคะ
ไม่ทราบครับยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เลย
พอลูกซื้อแล้วกลับไปแล้วมารู้ราคาที่หลังเป็นไงคะ
โอ้โหที่แรกรู้บอกว่า 2,000 กว่าชุดเนี่ย 2,000 กว่านี่ไม่นึกอยากได้เลย
<laughs> ทำไมถึงไม่นึกอยากได้เลยล่ะคะ
เพราะว่าเห็นมันแพงเกินยาเกินกับราคาฮอร์โมนตามท้องตลาดที่ว่ามันที่เขาใช้กัน
ชุดแค่นี้เองเนาะมีแค่2 ขวด
ชุดแค่ 2 ขวดแค่เนี้ย
ราคาตั้ง 2,800
2,800
แล้วที่เราฉีดอะมิแนกลงไปเนี่ยหมดไปทั้งหมดเท่าไหร่คะใน1ชุดนี้ใช้หมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมด
ครับ เพราะว่าที่เหลือผมให้ลูกไปใช้ฉีดยาข้าวด้วยไม่ทราบมันก็จำไม่ได้รู้สึกจะเป็นอย่างละขวดกระทิงแดงมั้งถึงหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหแค่อย่างละขวดกระทิงแดงหนึ่ง
ครับครับ
ขวดกระทิงแดงหนึ่งก็ประมาณ100กว่าซีซี
ครับ
ใช่ไหมคะเท่ากับว่าหมดไปนิดเดียวเองในถั่ว
ครับ หมดไปนิดเดียวในถั่วเฉพาะในถั่ว
แต่ว่าที่เหลือเอาไปฉีดข้าวหมดเลย
ที่เหลือเอาไปฉีดข้าว
<laughs> แล้วทีนี้ที่เรามาใช้แล้วเนี่ยหลังจาก7วันฉีด เราฉีดไปทั้งหมดกี่รอบอะคะ
3 ครั้งแล้ว3 รอบไปแล้ว
ตอนนี้นะคะ
นะครับจะเข้ารอบที่4แล้วนะอีก เที่ยว 2เที่ยว
ตอนนี้ถั่วอายุเท่าไหร่คะ
อายุประมาณ50 วัน
ประมาณ 50วัน
ประมาณ เพราะถั่วเนี่ยมัน55 ถึง 60 วัน ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะประมาณชุดแรกเก็บไปได้บ้างแล้วครับ
อ้าวอ๋อยังไม่ถึงอายุเลยลดมาอีก
ล่นมาอีกครับครับ
เท่ากับว่าเรายืดเวลาการเก็บเกี่ยวไปอีกถูกไหมคะ
ครับครับครับ
แล้วเก็บเที่ยวแรกไปเนี่ยในพื้นที่ประมาณพื้นที่ปลูกถั่วเนี่ยรวมๆประมาณเท่าไหร่คะ
มันจะคงไม่ถึง2 ไร่อะรวมๆแล้วนะเพราะว่าร่องคือร่องส้มนี่มันได้ปลูกข้างละแถวเองข้างละแถวอย่างที่เห็นนะข้างละแถว
จ้ะ ก็คือเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็รวมๆประมาณไร่กว่าๆเก็บในครั้งแรกไปได้เท่าไหร่คะ
เลาะริมน้ำไปเรื่อยๆประมาณไร่กว่า เมื่อวานนี้ได้ไปเริ่มแรกเลยก็50 โล
เก็บแค่แถวเดียวด้วย
เพราะว่ามันเริ่มทีละแถวไล่มันเรียงกันมา
อ๋อคือเราไม่ได้ปลูกพร้อมกัน
เราไม่ได้ปลูกพร้อมกันครับ
หยอดคนละวัน
หยอดกันคนละวัน
อันที่หยอดก่อนมันออกก่อน
หยอดก่อนเนี่ยออกก่อนนะ
แค่แถวเดียวนะ
ครับแถวเดียว
50โลเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยถือว่าถ้าผลผลิตขนาดเนี้ยถ้าออกเต็มที่มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยคุณอา
50 โล ก็ถ้าแถวละ50 โลถั่ว8 แถว
400 โลเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ประมาณนั้น
คิดว่าได้ไหมคะ
น่าจะได้เพราะว่ามั่นใจว่าได้แน่นอนใบมันจะใหญ่แต่ไม่ใช่ใหญ่แล้วใบหนา
จ้ะ อ๋อ
ไม่ใช่ใหญ่แล้วใบหนา
ใบจะบาง
ใบจะบาง
แล้วการติดจั่นติดดอกล่ะคะ
ก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยกำลังออกหนวดเป็นหนวดแมวมั่งกำลังเป็นดอกไล่ขึ้นรุ่นขึ้นไปเลย
ออกเยอะไหมติดดีไหม
ติดดีครับดูแล้ว <coughs> อาจจะถึง2 เดือนใกล้ๆ2 เดือนกว่าจะหมดนะ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะใบทุกอย่างมันดีไปหมดมันลงตัวไปหมด
มันสมบูรณ์
ครับ
มันลงตัว
นะครับ
เอ๊ะเมื่อก่อนนี้ได้ข่าวว่าเครียดมาก
เครียดมากนอนไม่หลับครับ เพราะลงไปแล้วโอ้ลงไปหลายตังค์แล้ว ไหนจะค่าเหนื่อยคนงานมั่งอะไรมั่งคนตัวเองก็เหนื่อยใช่ไหมค่าแรงคนงานมั่ง
อืม
ก็จะคิดจะว่าจะถอดใจแล้ว
ถึงขนาดถอดใจเลยเหรอคะ
ถึงจะถอดใจแล้ว
โอ้โห
ทีแรกไม่อยากจะได้แล้วพอเห็นตอนนักวิชาการขนาดคนขายยายังไม่กล้ารับรองก็มาเจออามิแม็กนี่เลย ทดลองใช้ดูมันก็ได้ผลอย่างเงี้ยอย่างที่เห็น
เอาอย่างนี้ตอนเนี้ย <coughs> ถั่วในปัจจุบันเนี่ย หนูให้อะมิแนกฟรีชุดหนึ่งหนูขอถั่วแล้วกัน
ไม่เอา
เอาก็ทีแรกจะทิ้งแล้วอะ
ก็ถ้าหากมันสภาพมันไม่ออกอย่างนี้ก็ผมก็ อยากจะได้เงินคืนแต่
<laughs>
ทีนี้สภาพมันออกมาอย่างนี้อามิแม็กนี่ดีมากๆดีมากๆที่ช่วยผมฟื้นด้วย
ช่วยได้จริงๆนะ
ช่วยได้จริงๆ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นอยากให้คุณอาช่วยฝากอะไรกับเกษตรกรนิดนึงอะค่ะว่าจากที่เราแย่อยู่ขนาดไหนอะค่ะแล้วความรู้สึกในตอนนั้นเป็นยังไงพอมาใช้อะมิแนกแล้วมันฟื้นกลับมายังไงอะ
เกษตรกรทุกท่านนะครับเนี่ย ลองทดสอบใช้ทดลองใช้เอาไปใช้เลยดีกว่าอย่าไปทดลองติดดอกติดฝักสะพังอย่างนี้แล้วเกินคุ้มอยู่แล้ว
ได้เงินเยอะกว่า
ได้เงินเยอะกว่า
โอ้โหถ้าอย่างนี้นี่ก็คือเศรษฐีใหม่ ไวๆนี้แน่นอนเลย
ครับผม
แล้วในส่วนของอะมิแนกชนิดเม็ดล่ะคะได้ใช้ไหมคะ
ก็หันไปให้ลูกชายไปหว่านข้าวซะวะเอาแค่ยาฉีดนี่อย่างเดียวก็พอแล้ว
แล้วเราหมดยาที่เราเคยใช้ฮอร์โมนตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยค่ะเราจะหมดต่อครั้งในการฉีด7 วันประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ300-400 บาทต่อหนึ่งครั้ง
300-400 บาท
ครับ300-400 บาท
แล้วถามจริงว่าใช้ครั้งแรกแค่อย่างละ5 ซีซีนี่มั่นใจไหม
ยังไม่อุ่นใจเลยเพราะว่ามัน อะไรยาอะไรถึงจะมันจะดี ขนาดนี้อะไรเงี้ยควร
อืม อืม
กลัวแบบนั้น
อือฮึ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเบื่อจริงๆเบื่อพวกเซลล์มาสมัยที่ผมทำส้มเนี่ยเบื่อคุยด้วย
เป็นไงอะ
เพราะว่าแนะมาทีไรก็แนะนำแต่ให้ใช้ยาใช้ยาของเขาของตัวเองดีทั้งนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นนี่อยากให้พ่อฝากอะไรถึงท่านอื่นสักนิดนึงอะค่ะว่าการที่เราตัดสินใจใช้หรือไม่ใช้เนี่ยแล้วมันจะได้อะไรที่แตกต่างออกไปอะ
หมดไปประมาณ600กับยา ทองตามท้องตลาดต่อหนึ่งครั้งแต่ใน600นั้นยันเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
600ควรสมควรใช้หรือไม่สมควรใช้ก็ พิจารณากันเอาเอง
อืม
ผมก็พูดได้แค่นี้แหละ
อืม
เพราะว่าต้นทุนของผมก็จนกว่าเก็บเกี่ยวหมดไปประมาณ500-600 บาท
อืม
กับฉีดต่อหนึ่งครั้ง300-400 บาท
แล้วถ้าเกิดเขาคิดหรือว่าอุ้ยซื้อมาแพงไม่กล้าตัดสินใจแล้วพ่อ
ก็ กลัวจะคิดผิด
อืม
นะไหนไหนปลูกทั้งทีแล้วเงิน1,800ไอ้2,800จะไปเสียดายเลยครับ อามีแม็กนี่คุ้ม ผมบอกว่าคุ้มกับเงิน2,800
โอ้โห คุ้มจริงๆนะคะ
คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆด้วย
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ต้องขอขอบคุณพ่อมากนะคะ ที่
ครับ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 
วันนี้มาให้ประสบการณ์ดีๆกับเรานะคะ
ครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามดูข้าวที่ลูกชายของคุณพ่อเอาไปแบ่งใช้ในนาข้าวว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ เกษตรร่ำรวย